ยาย
ฮะ
หิวข้าวยังอ่ะ
มันกี่โมงแล้ว
3 โมงแล้ว 9 โมงแล้ว
มันก็เริ่มหิวกัน
เริ่มหิวเหมือนกัน โอเค ต้มยำปลานะวันเนี้ย กินไหมต้มยำปลา
อ้าว
ฮะ
ไม่กินจะกินอะไรเล่า
ต้มยำปลาเบี้ยววันเนี้ย มีหัวปลา มีไข่ปลา เนื้อปลา จ้ะ ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบนะจ๊ะ ยาย ลองพูดที่บอกว่า ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ
ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ
<laughs> ใครชอบอะ
หนูชอบชอบ
หนูอะไรอะ <laughs> หนูดอกไม้เหรอ หนูดอกไม้ชอบชอบเหรอ <laughs> ต้มยำนะจ๊ะ ต้มยำปลาเบี้ยวนะทุกคน อันนี้มีไข่ด้วยเห็นไหม ซดน้ำดูสิ มันแซ่บไหม เผ็ดไหม ต้มยำน้ำใสยายชอบชอบเนี่ย ลองพูดดิ
ต้มยำน้ำใสยายชอบชอบ
<laughs> ปลาไอ้เบี้ยวทุกคน เมื่อวานซื้อปลาเบี้ยวมา ปลาเบี้ยวอร่อยนะ มันกินปลาเยอะๆ มันมีไข่ด้วย อันนี้ไข่ ไข่มันจะแข็งหรือเปล่าไม่รู้ยาย ไข่ปลาเนี่ย ไข่ปลาเบี้ยว ใส่ตรงบี้ ฮะ
แข็งเหรอ
ไม่รู้ที่เดี๋ยวจะบี้ให้ โอ้ มันรู้สึกแข็งนะ ไข่ปลาเนี่ย เสร็จไอ้หนึ่งนะมั้ง ไอ้หนึ่งก็กำลังจะคุมอาหาร กำลังทำ IF อยู่เหมือนกัน จะลดความอ้วนนะยาย ฉันกลัวไม่สวย จะหุ่นดีเหมือนยาย ต้มยำปลามะม่วงสุกเช้าเนี่ย กินปลาเยอะๆ ด้วยนะยาย เนื้อปลา เช็คก้างก่อน ระวังอีกรอบนึงนะ
ฮะ
เช็คก้างให้แล้ว แต่ว่าต้องระวังอีก กินนะ มันแซ่บไหมแล้วต้มยำฉันนะยาย
แซ่บ
แซ่บเหรอ แซ่บหรือแสบ
แซ่บ
แซ่บ อ๋อ โอเค น้ำ ซดน้ำ แซ่บดีเหรอ ไม่เผ็ดนักเนาะ ไม่เผ็ด ใส่พริกไปนิดหน่อย